คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะเนาะไม่ว่าจะห้องเล็กห้องใหญ่เนาะ ห้องใหญ่เขาก็จะอย่างเนาะเฮาก็เพิ่งไลฟ์เนาะเพิ่งขึ้นเวทีก็เว้าสาหัสขึ้นเวที ก็เว้าผิดเว้าถูกเว้าเป็นแหน่บ่เป็นแหน่เนาะแต่ทุกมื้อชุมพรเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆมาให้กำลังใจลูกนิดตลอดนะคะเนาะขอบคุณคุณหลุนนำเด้อค่ะเด้อก็ขอให้คลิปแตกล้านแตกแสนวิวหมายนะคะเนาะเพลงเก่าๆนี่ความหมายลึกซึ้งจริงๆนะคะเนาะ เป็นเพลงที่ฟังร้องตอนไหนก็บ่ได้ค่อยมีสาระอีหยังเนาะค่ะเนาะคุณแม่เนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะเนาะข้าวแลงมื้อนี้ก็แกงส้มมาละปลาทูเค็มแล้วก็อีหยังอีกบุอีกอย่างนึงเนาะ ไข่เจียวชะอมมั้ง ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะโอ้ปวดหลัง โอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ทางไหน ปัญหามากมายพาใจเหนื่อยล้า ทั้งเพื่อนหลายๆคนช่วยกันพายกันจำไปมันก็สิถึงฝั่งไวนะคะเนาะ ก็นี่แหละเนาะ พอคุณนึ่งถึงฝั่งแล้วครับก็ มาช้ายังดีกว่าไม่มาค่ะเนาะพี่เนาะขอบคุณนะคะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายฝันดีนะคะฝันดีนะคะเพลงความคิดถึง นะคะเนาะขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณพี่สาวที่น่ารักนะคะเนาะมาหา มาให้กำลังใจน้องสาวนะคะเนาะขอบสาวมาแล้วเนี่ยไม่นิ่งแล้วทีนี้ไม่นิ่งแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกำลังจมขึ้นฮอดว่าคอมเมนต์นิ่งว่าสมาร์คบอสใหญ่ของเรานะคะเนาะ ผู้อุปการะคุณนะคะเนาะทุกท่านทุกคนนะคะเนาะไม่ว่าจะ พนักงานท่านไหนนะคะเนาะไม่ว่าไหนแล้วครับ โอ้ยพออยากสิเว้าเลยจำ พออยากสิ <laughs> แต่ถามว่าอำลาก็เป็นเดือนคือกันเด้อเนาะพอเก็บมาได้แล้วบัดนี้ก็ต้องมาสปีดอีกบัดนี้เนาะ ทีละขั้นทีละขั้นไปอีกเนาะเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นเนาะ กำลังใจคือเก่านะคะเนาะถ้าบ่นั่นก็ ย้อนหลังเนาะสวัสดีทุกคุณแม่ชุมพรจ้านะคะหยุดเล็กๆหล่อเลี้ยงไว้ ให้อยู่ต่อไป ครั้นเมื่อแดดจะลาง โลกเกลื่อนเพราะว่าเพื่อนออกหมดแล้วนะคะเนาะ เพื่อนไปหมดแล้วนะคะเนาะขอบคุณนะคะน้องพินเพจของ Facebook นะคะวันนี้นิดก็มาขึ้นไลฟ์สดเหมือนเดิมตามเวลาตัวเองนะจ๊ะนะจ๊ะ ก็ขึ้นไลฟ์ตามมานะคะเนาะนี่แหละเนาะคือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะเนาะไม่ว่าจะห้องเล็กห้องใหญ่เนาะ ห้องใหญ่เขาก็จะ ยินดีค่ะขอบคุณมากค่ะเนาะครูเลดี้ สงเงียนพร สวัสดีค่ะคุณครูเลยครับพี่นิดมาส่งกำลังใจเอากำลังใจมาส่งเป็นรถพ่วงครับว่าสันโอ้ยขอบคุณหลายๆจ้ะเนาะฟังนะคะเนาะ เดี๋ยวเตรียมหาเพลงมานะคะเนาะ ถ้าเราร้องแบบนี้เราก็เหมือนนึกไปด้วยร้องไปด้วยมันสิง่วงค่ะก็เลยต้องหาอย่างคบเคี้ยวในปากนะคะเนาะ กับข้าวก็ยังบ่ได้กินค่ะเนาะฟ้าวมาขึ้นไลฟ์ย่านบ่ทันนะคะเนาะแนวไทยแดนไทยป้องกันนี่ก็อาจจะเป็นรั้วของชาติหรือเปล่านะคะเนาะก็ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับค่ะเนาะสู่ห้องไลฟ์นี่เนาะแอบอะ แห้งมักคุณแม่เอ้ยมักคัก กลับบ้านไปเมื่อกี้นี่พระเจ้าเอามาถึงบ้านเลย น้องนิดอยากน้อง ดีแต่ที่ว่ามันอากาศมันเย็นและยุงบ่หลายเนาะ ตอนหน้าร้อนเนาะโอ้ยนั่งบ่ได้ยุงหลายเนาะก็แค่คุยทักทายเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อคุณปุ้ยเด้อค่ะเด้อขอบคุณมากมายค่ะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะเนาะขอบคุณมากเลยค่ะเนาะขอบคุณมากมายเนาะ ได้เวลาเนาะค่ะเนาะได้เวลาตี 5ตื่นแล้ว ก็พอตี 5ตื่นก็จับโทรศัพท์โลดเด้อค่ะเด้อพี่น้องเนาะแอบอะ แห้งมักคุณแม่เอ้ยมักคัก กลับบ้านไปเมื่อกี้นี่พระเจ้าเอามาถึงบ้านเลย น้องนิดอยากน้องเพื่อนกลับบ้านนำเด้อค่ะเด้อพี่จรัสเด้อ ขออนุญาตถามเด้อค่ะเด้อ ทุกคนเนาะพอมาในห้องเฮาก็คือการทักทายคุณแม่บอกนะคะเพื่อนๆก็ไปทักทายกันเด้อค่ะคุณแม่สิมักเว้าจังซี่เนาะเวลาเข้าไปในห้องไลฟ์เนาะอุ่นเหมือนเดิมนะคะเนาะ เราก็ทำหน้าที่ของเราไปนะคะเนาะไม่ว่า จะมากจะน้อยนะคะเนาะทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ก่อนนะคะเนาะงานทุกอย่างเนาะ ค่ะน้องนิดก็เป็นคนอีสานเนาะค่ะเนาะเป็นคนนครพนมเนาะค่ะเนาะ นครพนมสกลเนาะค่ะเนาะสิเว้าภาษาจังซี่ เราเอาตามเวลาของเราแล้วนะคะเนาะตอนนี้เนาะ ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เนาะเพลงก็สนุกอยู่นะคะเนาะเพลงซึ้งก็มีนะคะเนาะ แดนไทย คุณแดนไทยป้อง ร้องเรื่องมันอะไรมันสบายใจดี ร้องเรื่องมันอารมณ์ดีคืนเค ตอนนี้ไปทางลัดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เก่งเด้อค่ะเด้อบอกซะก่อนเด้อ <laughs> ไปทางลัดไม่ได้นะคะเนาะกับการไลฟ์สดของเรา เวลาไหนก็เวลานั้น เนาะชั่วโมงไหนก็ชั่วโมงนั้นดีที่สุดนะคะ เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ ตอนนี้ไปทางลัดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เก่งเด้อค่ะเด้อบอกซะก่อนเด้อ <laughs> ไปทางลัดไม่ได้นะคะ หรือเปล่านี่แหละเนาะเขาก็เลยตัดไปเลยเนาะ รู้สึกว่าจะ2ไลฟ์แล้วของนิดเนี่ยเนาะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะว่าเป็นเพราะอะไร <laughs> จันตะเหมาอยู่บุรีรัมย์เนาะ กะคือกันเลยพี่ น้องนิดนี่กะอยู่นู้นนครพนม เพราะ ตอนนี้เขาก็เนาะนั่นยุบวงไปนานแล้วนะคะเนาะแต่ก็เสียงเพลงเขายังอยู่ก็ยัง ร้องแล้วก็สนุกโมเมนต์อย่างดอก มันเข้มเนาะค่ะเนาะก็เลยนี่แหละน้องนัทมากินค่ะมากินเนาะเข้มแต่มากินเนาะ ยังไงคะไม่ขึ้นเวทีเหรอคะวันนี้เนาะ จะ4 ทุ่มแล้วนะคะ ขอบคุณมากมายบอกค่ะขออนุญาตถามนะคะเนาะ ไลฟ์สดไหมคะเพราะว่าเราสิได้เข้าไปหากันเนาะเข้ามาอย่างซี่แล้วก็เดี๋ยว AI ส่งมานะคะเนาะน้องนิดสิได้ไปให้กำลังใจด้วยฉันจนล้นฟ้า ไม่ต้องหาถ้อยคำหวานๆ ไม่ต้อง ก็หล่อกว่าเก่าเนาะค่ะเนาะหล่อกว่าเก่าคนมาหล่อเนาะ คนมาหล่อจึงได้ก็หล่อเนาะค่ะเนาะผู้บ่าวเนาะ แกะลงกองไว้ โอ้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณมากมายค่ะทั้งหัวใจทั้งดวงใจทั้งอีหยังเนาะอุยุโอยะมาเนาะค่ะเนาะ ตอนนั้นเนาะ ว่าง่ายๆคือ สมัยน้องนิดอะใช้ไอเนี่ยอีหยังก็เขาเอิ้น หนุ่มต้อม ต้อมเมืองอุดรพาเพลินเนาะค่ะเนาะผู้บ่าวเมืองอุดรเด้อจ้าเด้อทุกคนเด้อ มารับหัวใจจากกันเนาะ กะเป็นค่ารถเนาะ ไปตามวัดเนาะไปตามวัดแล้วก็ไปร้องสารพันให้บ้านนั้นบ้านนี้ฟังแต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนน้องนิดคุณมากเลยค่ะเนาะเปิดบ้านตอน5 โมงเนาะวันพุธโอเคเลยค่ะเนาะนิดก็จะไปให้กำลังใจนะคะเนาะ ไปก็เป็นอำเภอบ้านแพงนะคะเนาะทางนั้นเนาะเลยออกไปทางแถวไกลบ้านแม่ชุมพรนะเนาะ ก็อยู่อำเภอท่าอุเทนขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะโอ้ปวดหลัง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สาวๆเนาะตอนนั้นเนาะ ตอนนั้นก็โอ้ยกำลังอายุเท่าใดเองอายุ 17-18 ปีนี่แหละมั้งตอนนั้นเนาะ ไปร้องสารนั่งร้องเพลงคนเดียวไง ถ้าบ่มีเพื่อนก็สิได้นั่งร้องเพลงท่านะคะเนาะท่าเพื่อนๆนะคะเนาะ ก็ฟังเสียงเพลงจบในสวัสดีค่ะพี่พัด สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า มาส่งกำลังใจก่อนนอนนะคะเนาะสวัสดีอนุญาตเด้อค่ะเด้อเขาเจ้าผ่านเบิดแล้วเขาเจ้าไปรับปริญญากันเบิดแล้วค่ะเนาะมีเหรียญมีหยังเข้าเบิดแล้วก็ยังเหลือเจ้าของนี่แหละค่ะเนาะยังค่ะโอเคโอเคพี่โอเค ตามนั้นเลยจ้ะเนาะ ก็ถ้าเข้ามาถึงกันแบบนี้แล้วกันมันก็ เข้าถึงกันง่ายนะคะเนาะบ่ต้องไปทางลัดเนาะ หนุ่มต้อม ต้อมเมืองอุดรพาเพลินนะคะเนาะผู้บ่าวเมืองอุดรเด้อจ้ะเด้อทุกคนเด้อ มารับหัวใจจากคือการทักทายคุณแม่บอกนะคะ เพื่อนๆก็ไปทักทายกันเด้อค่ะ คุณแม่สิมักเว้าจังซี่เนาะเวลาเข้าไปในห้องไลฟ์เนาะเป็นเพจของ Facebook นะคะ วันนี้นิดก็มาขึ้นไลฟ์สดเหมือนเดิม ตามเวลาตัวเองนะจ๊ะนะจ๊ะ ก็ขึ้นไลฟ์สดเช้ามาก็สดชื่นนะคะ คุณแม่ค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่สาว สวัสดีค่ะ คุณอาพรเอกไลฟ์ทุกวันมีบางครั้งที่เราเจออะไรหลาย ๆ อย่างแล้วมันทำให้เราไม่อยากไลฟ์เราก็พักนะคะเนาะพอพักก็มื้อนี้ผู้บ่าวบ่เข้าค่ะมื้อนี้เนาะ ผู้บ่าวบ่เข้า มื้อนี้เนาะเมื่อวานนี้ผู้บ่าวเข้ามาหาเนาะค่ะเนาะพี่ชายเนาะทุกสิ่งอย่างนะคะเนาะมันสิไปคู่กันสองอย่างนี้นะคะเนาะ น้องนิด